สวัสดีครับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับ ผม AlFeNox นะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Dislyte อีกแล้วนะ วันนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ พี วี พี เหมือนเดิมนะ ไต่แรงค์สิบสอง สิบสาม นะ จาก สิบสอง ไป สิบสาม จะเป็นยังไงมาดูกันนะ นี่นะแรงผมใกล้จะขึ้นไป สิบสาม แล้ว อีก อีกประมาณ ห้า ตาก็ชนะแล้วนะ นี่ก็ก็ เรตติ้งกันบ้านนะ ก็ไม่ค่อยแหกนะ แต่ว่านี่มันก็แค่แรงสิบสองนะ ขึ้นแรงสิบสามไปอาจจะเละเป็นขี้เลยก็ได้ ส่วนมากที่เดินก็จะเป็นทีมถึกนะ ทีม speed ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ นี่นะ ทีมถึกอีกแล้ว เอาสักตาประเดิมตาแรกเลยแล้วกัน อันนี้เขาเป็นทีมถึกออลลี่นะ ปัญหาแรกนะ ออลลี่ตัวปัญหาเลย ต้องเคลียร์ออลลี่ก่อนเลย อืม ติดรถเกาะเรียบร้อย ไม่รอดแน่ๆ ไม่รอดแล้วนะ ออลลี่เขา นี่ อืม น้องหมาพุ่งเข้าไป นี่นะ การ การแพ้ธาตุมันเป็นอะไรที่สำคัญมากนะ ขนาด น้องหมาผมใช่ไหม คีร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าได้ buff ของดาเรียไปแล้ว ก็ยังไม่คีนะ นี่ถ้าไม่มีรถเกาะช่วยอ่ะ ออลลี่เขาอาจจะยืนชิลเลยก็ได้ นี่นะ สาดไปก่อน วิธีรับมือท่า ท่าทุบหมู่ของทอนะ มีมันง่ายมากนะ ใช้ skill กลางโล่ของกาเบรียลนะ ทอจะทุบไม่เข้าเลย ถ้าเกิดเจอทีมถิกสไตล์นี้ก็พยายามเก็บท่ากลางโล่ไว้นะ เอาไว้ตอนที่มันใกล้จะได้ทุบแล้วเราค่อยกลางโล่ก่อน เพราะว่าเราเล่นทีม speed อะยังไง speed เราก็นำอยู่แล้วเราวน turn ได้ก่อนเขานะ มันง่ายที่เราจะเก็บ skill เอาไว้รับมือ นี่ กาเบรียลผมวนได้อีกประมาณสองรอบเลยนะ กว่าเขาจะได้ทุบอะ เนี่ย มันทุบไม่เข้านะ มันติดโล่ ทอเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะ มีคนจัด comp หลายๆ comp ไปแก้แล้ว comp ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะ สู้ทีมถึกได้ง่ายๆเลย ถ้าไม่เจอพวก เหนือมนุษย์นะ พวกห้าดาวหกดาวม่วงอย่างนี้ผมก็สู้ได้สบายนะ ผมว่าตัวทีมถึกที่เป็นปัญหาเลยนะ คือตัวเหินซื่อนะตัวนั้น พอ passive ตอนตายแล้วมันโกงนะเหินซื่อ นี่นะ ไม่มีอะไรเลยทีมนี้ ง่ายๆเลย อืม ทีนี้ก็เหลือแค่รอให้โล่ทอเขาหมดนะ ค่อยๆสวนนี่ไม่เขาไม่มีการซีซีแล้ว ผมก็ จัดเต็มเลยนะ เดี๋ยวรอดาเลียมาก่อน ทอนี่ติดติดแช่จากดาเลียบ่อยมากเลยนะที่ผมดูแล้วอ่ะ แทบจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะที่เขาจะติด เนี่ย มันติดง่ายมากๆ เป็นกระสอบเลยนะ เจอแบบนี้ทอ นี่ก็รอแพ้อย่างเดียวแล้ว ทีมผมตอนนี้เปลี่ยนใหม่แล้วนะ ผมเอานาจาออกเอาหมาใส่นะ หมาเป็นตัวทะลวง damage เป้าเดี่ยวที่รุนแรงมากเลยนะ ที่ผมเคยเล่นมา แรงกว่าโคอี้แรงกว่านาจาอีกนะ ในเรื่องตีเป้าเดี่ยว มันทำให้เจาะทีมที่เล่นถึกแล้วมีโลกิได้นะ เดี๋ยวมันจะมีอยู่นะ นี่นะ ทีมถึกต่อไปนะ อันนี้นะทีมถึกโลกินะ ทีมถึกโลกินี้น่ากลัวมากเลยนะ มันต้องทำให้โลกิตายให้ได้นะ แต่ว่า มันก็เสี่ยงอยู่นะ เพราะว่าหมาเรามีแค่ damage เดียวที่เป็นสีส้ม ถ้าเราปิดโลกิเขาได้ก่อนก็จะดีนะ โอ้โหนี่หยาบแล้ว ผมต้องรีบปิดกาเบียลไม่ก็ทอเขานะ ไม่งั้นผมจบแน่ ถ้าตัวไหนตัวหนึ่งเขาได้เล่น อันนี้ผมเลือกที่จะปิดทอเขานะ อ้าว เฮ้ย โชคดีมากนะที่ติดคี ถ้าไม่ติดคีทอเขายืนนี่ผมผมแพ้เลยนะ แต่ผมก็เตรียมแผนสำรองไว้คือผมเอาออลลี่มาดักแล้วนะ ต่อให้ทอไม่ตายมันก็ค้างเหลืองนะเมื่อกี้ อันนี้ผมชิลแล้ว เพราะว่าเขาไม่มีตัวอะไรมาทำเกมนะ ต่อให้โลกิมันจะน่ากลัว แต่ถ้าโลกิไม่มีตัวคอยกดดันนะ โลกิจะเป็นเหมือนไก่ตัวหนึ่งเลย เหินซื่อไม่มีแรงกดดันมากขนาดนั้น อุ้ย โลกิเขาน่าจะแม่นน้อยด้วยนะ เพราะว่าลบ buff ไม่ได้เลย เหินซื่อกับทอมีจุดอ่อนตรงที่มันแพ้ buff กาเบียวนะ ถ้าเราเปิด buff กาเบียว buff โลกาเบียวทันอ่ะ มันจะทุบไม่เข้าเลยนะทั้งสองตัว แต่ตอนนี้ก็ผมก็ตึงอยู่นะ เพราะว่าคาร่าผม โดนแช่แล้ว นี่นะ สบายแล้ว ไล่เก็บทีละตัวได้เลย เพราะว่าโลกิมันมันตึงแค่ช่วง turn แรกนะ ถ้าเรามาผ่านมันไปได้ก็ไม่มีอะไรละ เนี่ยโลกิเขาก็เป็นเหมือนไก่แล้วตอนนี้ รอตายอย่างเดียว นี่นะ ขนาด เอ้ย อันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้ยัง crit rate ห้าสิบอยู่ ของผมนี่ตัว main หลักๆเลยคือออลลี่กับดาเลียนะ แล้วก็กาเบียล ถ้าไม่มีสองตัวนี้นี่หยาบเลยนะ เพราะว่าถ้าดาเลียไม่ไม่ boost damage ให้กับ crit rate ให้ crit rate ผมจะขาดนะ เพราะว่าผมทำบิวมาไม่ใช่ crit rate ร้อยนะ ผมบิวมาแค่ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ระหว่าง buff สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากดาเลียให้มันครบร้อย ถ้าไม่มี buff ดาเลียผมนี่ทำอะไรแทบไม่ได้เลยนะ อืม อืม เต่าดำ เต่าดำ นี่นะ ไม่มีอะไรเลย ทีมนี้ ถ้าตัวเดินเกมเขาตายนะ ไม่มีแล้วละ ไปเลยแล้วกัน อืม ต่อไปเป็นนี้เป็นถึกไฮนะ ถึกไฮน่ากลัวมากนะ ถ้าไม่รีบเก็บไฮ ก็ step เดิมนะผม นี่นะ คาร่าก่อนเลยเปิด สาดรถเกาะไปนะ อืม โอ้ มาอย่างงี้ เลือกได้เยอะเลยนะ จะฆ่าตัวไหน จะฆ่ากาเบียลก็ได้ จะฆ่าทอก็ได้นะ ถ้าเป็นทรงนี้ แต่ผมเลือกที่จะฆ่ากาเบียลนะ เพราะว่า ทอมันไม่มีประโยชน์อะไรนะ ถ้าไม่มี buff กาเบียล ผมเล็งหลักๆเลยคือไฮของเขานะ ถ้าไฮยื้อไปยัน stack สี่สิบได้จะเป็นตัวที่ฆ่ายากมาก ยากมากๆนะ ต้องรีบฆ่า ทอถ้าไม่มี buff กาเบียลช่วย มันไม่มีประโยชน์เลยนะ buff กาเบียลเป็นเหมือน buff damage ให้ตัวเหินซื่อกับทอนะ ถ้าเรากดเก็บกาเบียลได้แต่แรกๆได้ก็ดีเหมือนกัน เหมือนตัด damage เขาไปครึ่งหนึ่งเลย นี่นะเขาทุบยังไงก็ไม่ตายนะ แล้ววิธีแก้ท่าของทอเวลาตอนมันยกสายฟ้าอย่างนี้นะ เราแค่ไม่ไปตีนะ แค่ไม่ไปตีทออย่างเดียวเลย ถ้าเราไม่ไปตีทอ ทอจะทำอะไรไม่ได้นะ ทุบก็ไม่แรง นี่ที่เหลือเราก็ตีตัวอื่นนะ รอ skill วนมาปิดไฮอย่างเดียวตอนนี้ ทอเราก็ปล่อยปล่อยซึมเลยนะ ไม่ต้องไปตี ช่วงที่เราจะฆ่าไฮเราพยายามหยุดคาร่าเขาให้ได้นะ เพราะว่าคาร่ามันเป็นตัวกวนกวนประสาทมากนะ มันจะทำให้เลือดไฮเต็มได้ ถ้าเราหยุดคาร่าได้ เราก็สบายแล้วนะ อืม อืม ไฮช่วงสิบ stack ไม่ค่อยน่ากลัวนะ เรียบร้อยแล้ว ผมชนะแล้วนะแบบนี้ นี่นะ ทอเขา damage หายไปเยอะมากเลยนะ ถ้าเราไม่ไปตี ถ้าเราไปตีจนเขาเก็บ stack ครบห้าได้ ผมว่าน่าจะบินไปทั้งทีมเลยนะ มันแรงมาก อืม อันนี้ผมเลือกที่จะตีเต่าดำนะ ผมต้องการที่ โอ้โห ไม่เข้าเลย โอ้โห เรื่องแพ้ธาตุนี่ มัน โอ้โห แพ้ธาตุนี่มันหนักหนาจริงๆเกมนี้ ไม่เข้าเลยนะ ขนาดคี buff คีแล้ว buff damage แล้ว นี่เรียบร้อยแล้ว คาร่าเขาเริ่มโต้แล้ว ผมต้องรีบปิดไฮให้ได้แล้ว ไม่งั้นซวย อืม เปลี่ยนเป้าหมายแล้ว อืม มันเกิน เกินจริงๆนะ เรื่องแพ้ธาตุเกมนี้ อืม สบายแล้วทีนี้ ไม่มีเหตุผลที่จะแพ้นะแบบนี้ อืม ค่อยๆไปนะ อย่าไปรีบร้อน อย่าไปรีบตีตัวทอทอนะ แต่ว่าทอเขาไม่มีปีกนกอย่างนี้เรารอจังหวะนะ รอจังหวะที่ดาเลียได้ buff นะ แล้วเราไปตีก็ได้ เว้ยอย่างนี้ โอ้โห ผมผมพลาดแล้วนะแบบนี้ ไปสาดรถเกาะให้ อันนี้ผมเกมพลิกได้เลยนะ stack ทอสามแล้ว แล้วเลือดผมน้อยๆทั้งนั้นเลย ถ้าทอเขาทุบได้นี่ ผมน่าจะหายทั้งทีมเลยนะ เริ่มไม่เริ่มไม่ดีแล้ว อันนี้ผมถือว่าพลาดแล้วนะ อย่างนี้ถือไปพลาดให้เขาแล้ว นี่เรียบร้อยผมแพ้แล้วนะ แพ้แน่ๆนะ อย่างนี้โอกาสสูงมากที่จะแพ้ เอ้ย อ้าว นี่เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ทอทุบไม่เข้าอย่างนี้เกมพลิกเลยนะ ทอทุบไม่เข้า ทอน่าจะไม่ติดคีด้วยนะเมื่อกี้ ถ้าติดคีขึ้นมาไหลหมดเลยนะ ทั้งทีม อันนี้ถือว่าโชคดีของผมนะ อันนี้ผมก็กลายมาเป็นฝ่ายชนะแล้ว ไปพลาดให้เขาก่อน แต่โชคดีที่เขา skill ไม่ติดนะ เออ ไม่เข้าเลยเว้ย โลกาเบียลก็ไม่ได้กลาง ของเขาน่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ สองคนนี้ บางทีมนี่ทอขอแค่ได้ทุบนะ แรงมากๆ ต่อให้ stack แค่สามก็แรงมากๆนะ อืม อืม อันนี้ไม่มีอะไรละ ยังไงก็ชนะนะ อันนี้นะถึกถึกแบบเซซิเลียนะ เขาเอาเซซิเลียมาแทนกาเบรียลนะ ทีมนี้ก็น่ารำคาญเหมือนกันนะ ตรงที่มันมีสองชีวิตนั่นแหละ แต่มันก็มีจุดอ่อนอยู่นะ จุดอ่อนเขาก็หลักๆเลยก็คือ ทอเขานะ ทอเขากับไฮเป็นตัว damage แค่สองตัว ถ้าเราปิดตัวออลลี่เขาตั้งแต่แรกเราก็จะง่ายนะ นี่นะ จิ้มเลย จิ้มเลย หายเรียบร้อยนะแบบนี้ เตรียมตัวชนะได้เลยนะ ข่าวดีเลยแหละแบบนี้ อันนี้ผมก็ปล่อยให้ทอเขายืนโง่ๆไปนะ ผมเป้าหมายของต่อไปของผมคือตัวไฮนะ ผมให้ความสำคัญกับการเก็บไฮมากกว่าทอนะ เพราะว่าถ้าไฮได้เก็บ stack ถึงสี่สิบ เราเราจะฆ่าเขายากมากๆนะ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบเก็บเขาให้ได้ภายในตัวที่สองหรือสามนะ แต่ประมาณตัวที่สองผมก็เริ่มเริ่มฆ่าไฮแล้วเพราะว่ามันเป็นปัญหาจริงๆนะ ผมเคยโดนสวนทีนึงอะไฮตัวเดียวสวนผมตายทั้งตีเลยนะ ใน stack ประมาณสี่สิบห้า แต่ถ้า stack น้อยไปน้อยแบบนี้ก็ง่ายๆนะ อืมไฮเลือดแค่นี้ไม่น่ากลัวแล้ว โดนน้องหมาจิ้มไปทีนึง โอ้ไม่คิเลย ทีมผม crit rate น้อยนะ ผมเอาดาเลียมา buff crit ในการแก้จุดอ่อนของทีมนะ ถ้าทีมผมไม่มีดาเลียนี่ ผมน่าจะจบเลยนะ น่าจะแทบไม่คิเลย อืม นี่นะ ทอคนนี้เขาก็ดุอยู่นะ ทุบแรงมาก ขนาด stack เขามีน้อยแล้วนะ ผมไม่ได้ตีเขาเลย เขายังตีแรงผม ผมแรงขนาดนี้ เข้มอยู่นะ ทีมเขาเข้มอยู่ เรียบร้อยนะ พอผมได้ buff อย่างนี้ผมสวนสวนได้หนึ่งตัวแน่ๆนะ ดาเลียเป็น key เลยนะทีมผม ถ้าไม่มีดาเลียคือ damage หายไปเยอะมาก อืม ทีนี้ผมไล่ตีตัวอะไรก็ได้ละ ไม่ยาก ไม่ยากละ นี่นะ ไฮเขาเริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆนะ ถ้า ถ้าปล่อยให้เขาได้ถึงขึ้น สี่สิบ เมื่อไหร่ เรา เราจะจบยากมากๆเลยนะ ต้องรีบเก็บ ดีนะที่เก็บไว้ก่อน ทีนี้ทอก็ไม่มีอะไรละ อืมนะ ทอหมดพิษส่งแล้วนะ ทอยืนอย่างนั้น เออเออเลย ทีนี้ก็เลี้ยงเลือดทอให้มันเหลือน้อยที่สุดนะ แล้วก็ไปเก็บซิซิเลียให้เขาชุบหมู่ แล้วเราค่อยๆไล่ฆ่าทีละตัวนะ อืม ติดรถเกาะด้วย ง่ายเลยทีนี้ อืม ฮิวไปอีกดอกหนึ่ง นี่น้องหมา น้องหมา โอ้โห เอ้ย ยัง ยังดีอยู่นะ ยังติดคีอยู่ นึกว่าจะไม่คีซะแล้ว นี่พอเขา เขาเกิดมาแบบนี้เขาก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะ ออลลี่ก่อนเลยนะ อันดับแรก ออลลี่สำคัญมาก ยังไงก็ต้องเก็บออลลี่ก่อน อ้าว ชิบหายละ โอ้โห โอ้โห อะไรวะเนี่ย แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะ เราก็ฆ่าไฮหรือทอเขาก็ได้นะ อืม อืม ต่อให้ passive จุดอ่อนของที่เอาไฮกับออลลี่มาเล่นด้วยกันเลยนะ คือ passive มันทับกันนะ ไฮจะไม่ได้รับ passive ของออลลี่นะ นี่คือจุดอ่อนเลย ถ้าเอาไฮกับออลลี่มาอยู่ด้วยกัน อันนี้เขาอาจจะไม่รู้นะ หรือว่ารู้แล้วหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่าวิธีแก้ง่ายๆนะ ถ้าเราไม่รู้จะปิดตัวไหน เราปิดไฮก่อนก็ได้ เพราะว่า passive ของออลลี่จะมาทำงานกับไฮและไฮไม่รับอมตะนะ เราจะได้ตีฟรีเลย ออลลี่ก็จะเสีย passive ไปฟรีๆนะ อันนี้ก็มีเป็นวิธีแก้อีกวิธีหนึ่งเหมือนกัน นี่ออลลี่ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเลยแบบนี้ อืม
That was easy.
อืม ตีไหนทีมไหนดีนะ โอ้ ทีมนี้เป็นทีมถึกฉบับ original นะ ทีมถึกแบบดั้งเดิมเลย ทีมนี้นี่หนามากๆเลยนะ เรื่องการ sustain ที่หลักๆเขาก็คือทอกับเต่าดำนะ แต่ว่าผมจะเลือกฆ่า กาเบียลเขาก่อนนะ ถ้ากาเบียลไม่ได้ buff ให้ damage เขาจะหายไปเยอะนะ ดูนะ แค่นี้คือจบแล้วนะทีมเขา ถ้าเราไม่มีสามารถฆ่าทอได้เราก็ฆ่ากาเบียลนะ ทีมถึกมันมีฮีโร่น้อยนะ ในการวนฮีโร่ นอกจากจะมี comp อะไรแปลกๆมา ถ้า comp แบบนี้นี่ กาเบียลเป็น key เลยนะ ของทีมแบบนี้ แค่ฆ่ากาเบียลได้ กาเบียลทีมเขาก็เหมือนดาละดาเลียทีมผมนะ เป็นตัว boost damage สำหรับทีมถึกนะ กาเบียล ถ้าไม่มีตัว buff มันก็ทุบไม่เข้านะ แบบนี้ ทำอะไรไม่ได้นะ นี่พอทอกลางสายฟ้าแบบนี้เราก็แค่ไม่ไปตีนะ ไปตี อืม จังหวะนี้ผมเลือก ต้องเลือกที่จะไปตี แซลลี่นะ แซลลี่จะเป็นจุดอ่อนเลย อืม อืม ไปเรื่อยๆแล้ว อันนี้รอชนะอย่างเดียว แต่ว่าถ้าเจอเต่าดำของแน่นๆ damage หนักๆนี่ผมก็ร่วงได้นะ น่ากลัวคือเต่าดำนะทีม ผมว่าทีมถึกน่ากลัวคือเต่าดำนะ ไม่ใช่ทอ อืม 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 ต้องรีบเก็บเต่านะ ให้เต่า passive ทำงานไวๆ แต่ผมพลาดนะนี่ผมต้องตีออลลี่เขาก่อนนะ ไม่งั้นคาร่าก็จะฮิวเต่าไปเรื่อยๆนะ โอ้ งานหยาบเลยอย่างนี้ อันนี้ถือผมผมพลาดอีกแล้วนะ ผมรีบตีเต่าเขาเกินไป จริงๆผมต้องตีเลือดออลลี่ให้ เอ้ย ต้องตีเลือดแซลลี่ให้ ลดไปพักหนึ่งก่อนนะ เพื่อให้คาร่าไปฮิวแซลลี่ตลอด แต่นี้ก็ได้ละ นี่นะ ไม่งั้นเขาจะฮิวสวนมาแบบนี้ ถ้าเขาฮิวสวนตอนที่แซลลี่ยัง เอ้ย ตอนที่เต่ายังไม่มี passive นะ เราจะจบยากด้วยนะ เพราะว่าหาซีซีไปปิดไม่ได้ อันนี้ผมพลาดให้เขาแล้ว แต่มันก็ไม่ได้หนักอะไรนะ เนี่ย พอเต่า พอเต่าได้ passive skill มันก็จะรีนะ ผมไปพลาดให้เขาเองอันนี้ช่วยไม่ได้ แต่ว่า เขาก็ไม่เหลือ passive นะ ผมก็ฆ่าเขาได้ง่ายๆเหมือนกัน ทีนี้ก็เหลือแต่ว่าผมจะปิดทอเขาได้หรือเปล่าแล้ว แต่ว่ามันไม่ยากนะ ปิดทอ นี่ แพ้ทอแพ้ skill นี้หนักมากนะ ผมลองแล้ว ติดแทบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย พอทอไม่มีสายฟ้าที่ตัวแล้วมันไม่มีอะไรน่ากลัวจริงๆนะ ทีนี้ผมก็ไล่ทีละตัวละ นี่ พอผมไม่มี buff คีผมก็ตีไม่ค่อยแรงเหมือนกันนะ นี่ต้อง buff อันนี้เลย buff หลักเลย อืม ตัวต่อไปที่จะเก็บน่าจะเป็นคาร่านะ อืม อืม เรียบร้อย เรียบร้อยอย่างนี้ ทอไม่มีความน่ากลัวละ เกมนี้จริงๆมันจบง่ายกว่านี้นะ แต่ผมพลาดไปตีเต่าเขานะ แล้ว damage ผมไม่ถึง มันก็เลยนานแบบนี้นะ ไปพลาดให้เขา มันก็ต้องปิดคาร่าเขาให้ได้นะ ถ้าปิดไม่ได้เราก็จบทอไม่ได้ อืม ทอก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ทุบไม่ค่อยเข้า เฮ้ย แต่พอมีโล่อย่างนี้ทอเริ่มน่ากลัวนะ ต้องยอมให้เขาทุบหนึ่งทีนะ ต้องดูกันว่าจะรอด ถ้าผมรอดผมก็ชนะนะ ถ้าผมไม่รอดผมก็แพ้ นี่นะ เรามี skill สาม skill เลยนะ แต่เราเราสาด skill ไม่ได้สักอย่างนะ เพราะว่าผมต้องรอให้ทอ turn ใกล้ๆนะ แล้วให้คาร่าสาดโล่มา เพื่อกัน damage ทออีกทีนึง ไม่งั้นผมจะโดนทุบนะ นี่นะ ช่วงนี้ผมถึงกลางโล่ออกนะ ทีนี้ทอจะทุบไม่ค่อยเข้าแล้ว นี่ถ้าเกิดว่าผมไม่เก็บโล่ไว้นะ ผมตายแน่ๆ ยังไงก็ตายนะ ต้องต้องเก็บโล่ไว้ ทีนี้ก็สบายแล้ว โอ้แช่ด้วย เรียบร้อย สำคัญเลยนะ ถ้าเราอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างนี้คือเก็บโล่กาเบรียลเอาไว้นะ ทอจะทุบได้เบาลงเยอะเลย ถ้าจังหวะนั้นผมไม่เก็บโล่ไว้ผมน่าจะแพ้ไปแล้วนะ อันนี้ก็รอโถมอย่างเดียวเลย ต่อให้เขาสวนมาแล้วก็เขาก็ไม่มี damage อะไรแล้วนะทอ และทอแพ้ธาตุมันแพ้ แพ้ออลลี่ด้วยนะ ไม่ได้แพ้สิ มันตีร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่เนี่ย นี่เรียบร้อยตาย อืม จี จี เลยเกมนี้ เราพลาดแต่เราพลาดให้เขานะ มันเลยนานกว่าปกติ อืม ก็ขึ้นแรงค์สิบสามนะ แรงค์มันก็ไม่ได้สำหรับผมมันไม่ได้ไต่ยากนะ ถ้ารอบมันรีไวกว่านี้ก็อาจจะขึ้นไปได้แล้ว แต่แล้วแต่มันไกลด้วย ก็จบไปแล้วนะ ไต่แรงค์สิบสองขึ้นไปสิบสามแบบ ไม่ตึงเท่าไหร่นะ มันทีมผมจัดมาเป็นทีมกึ่งไฮบริดอยู่แล้วนะ มันไม่ได้ยากขนาดนั้น แค่เราไม่ไปพลาดที่ทีมเขาเราก็ชนะง่ายๆแล้วนี่นะ บิวตัวละครของผมนะ นี่นะ กาเบรียลก็เน้นเร็ว เน้นเร็วเลยนะ กาเบรียล กับแม่นนะ แม่นยำ แม่นยำ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ส่วนนี่นะ ออลลี่ผมนะ มีคนถามเยอะมาก ทำไมมันแรงจัง ออลลี่ผม build full damage นะ แต่ออลลี่จะไม่แรงเลยนะ ถ้าไม่มีลดเกราะนะ การสู้กับทีม ไม่ ไม่ใช่แค่ทีมถึกสิ ทุกทีมเลยนะ การมีการ boost damage และการลดเกราะนั้น มันจะเพิ่มประสิทธิภาพในการทำ damage ได้สูงสุดนะ ผมเห็นบางทีมไม่ได้เน้นที่เรื่องการลดเกราะขนาดนั้นนะ ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน แต่ผมเน้น key หลักเลยนะ เน้นกาเบรียลศาสตร์ skill นี้ก่อนเลย นี่ลดเกราะนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วพอไปโดน damage ขนาดนี้นะ มันรอดยากมากเลย นี่นะ คาร่าผมก็เน้น speed อย่างเดียวนะ rune rune ออฟรองผมไม่เน้นนะ ผมเน้นแค่ค่า speed เน้นให้ลง speed อย่างเดียวนะ มันจะออฟหลักออฟรองจะเป็น cri damage cri rate อะไรผมก็ใส่หมดนะ ขอแค่ speed เยอะๆนะคาร่าผม อืม ดาเรียเป็นตัวเปิดที่ที่สองของผมนะ
Time nor place for childish games.
ไม่เน้นเหมือนกันนะ ออฟรองไม่เน้น ผมเน้นแค่ลง speed เยอะๆนะ อืม นี่นะน้องหมาผมนะ เน้นไวนะ เน้นไวกับ damage นะ สังเกตได้ว่าน้องหมาผม damage ต้นไม่สูงนะ แต่ว่าน้องหมามี passive คือตรงนี้นะ คูณด้วยสาม ศูนย์จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ ความเร็วนะ ยิ่งเราไวเท่าไหร่หมาเราก็จะยิ่งแรงด้วยนะ นี่ key หลักการเล่นน้องหมานะ damage ไม่ต้องสูงนะ เน้นไวอย่างเดียว สังเกตด้วยใช่ไหมว่าทำไมผมไม่ค่อย cri นี่นะ cri rate ผมน้อย แล้วผมใส่ดาเรียมาเพื่อปิดจุดอ่อน cri rate น้อยๆของผมนะ เพราะว่า skill สามดาเรียมันจะเพิ่ม cri rate ให้ทีม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อันนี้ ห้าสิบ บวกสิบ เป็น หกสิบ บวกอีก สามสิบ ก็เป็น แปดสิบ นะ โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เยอะละ อืม วันนี้ก็จบเท่านี้นะ ขึ้น rank สิบสามแล้ว ไว้คลิปหน้าจะทำอะไรอีกก็คอยติดตามนะ ยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมเลยนะ เพื่อจะได้ทำคลิปดีๆต่อไป ยังไงวันนี้ก็ สวัสดีครับ